แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหูคอจมูกก็ได้
แพทย์เฉพาะทางด้านหูคอจมูก ภาษานี้มัน
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหูคอจมูกเมื่อกี้เขาเซ็นไปแล้วเขาเขียนไปอย่างนั้น
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับ Life and News นะครับชีวิตกับข่าวนะครับก็พบกันเป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์อย่างนี้ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับท่านผู้ชมครับโดยมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกันกับสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยากรมสุขภาพจิตครับเราใกล้ชิดกันอย่างนี้นะครับโทรศัพท์ตั้งแต่ต้นรายการสำหรับใครที่มีเด็กเล็กๆนะครับในสัปดาห์นี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องการสำลักผมบอกชื่อรายการไว้ก่อนเลยฮะสำลักแล้วก็ติดแล้วก็ตายได้นะครับเพราะว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนคงโอ้โหสลดใจนะครับ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ครับ 027257914 ถึง 5 นะครับโทรศัพท์เข้ามา ฝากคำถามไว้ตั้งแต่ต้นรายการไว้เลยก็ได้นะครับและต้องติดตามทั้งรายการครับเพราะว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ใกล้ตัวมากเริ่มจากข่าวที่สลดกันมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับกรณีนี้เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีครับเราเสียเด็กอายุ2 ขวบไป เป็นเพราะว่ากลืนเม็ดลำไยนะครับแล้วก็ไปติดคอเนี่ยฮะขึ้นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งบอกว่าชักตาตั้งดับอนาถนะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถช่วยเหลือเด็กได้เพราะว่าขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานแล้วนะครับแล้วก็สมองตายแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับเป็นเพราะว่าคุณตาบอกว่าก็ไม่ได้รู้นะครับว่าเป็นอย่างนั้นอันนี้อีกรายหนึ่งนะครับก็เกิดขึ้นที่ใกล้ๆนี่เองนะครับเป็นเด็กหญิงอายุ9 ขวบฮะ ก็บอกว่า เป็นการกินนะครับเงาะเข้าไปแล้วก็ติดนะครับอยู่ที่คอนะครับแล้วก็บอกว่า ตอนที่ ต้องส่งไปอีกโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนั้น เด็กเองก็เริ่มจะมีอาการที่ไม่ค่อยดีนะครับนี่ครับเป็นภาพที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็มีการช่วยชีวิตจนกระทั่งเอาเนี่ยฮะเม็ดของ ผลไม้นี้เป็นเมล็ดเงาะนะครับลักษณะคล้ายเมล็ดเงาะไม่ใช่เมล็ดลำไยที่ว่าและสุดท้ายก็มีข่าวอีก7 เดือนฮะไปกลืนเอาส่วนของเหล็กที่อยู่ในกิ๊บหนีบผ้านะครับก็กลืนเข้าไปนะครับอันนี้อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็แพทย์ทางโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับก็เอ็กซเรย์แล้วก็ไปเจอแล้วก็สามารถที่จะช่วยเอาออกมาได้ก็เรียกว่าลุ้นนาทีชีวิตนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็นี่เลยครับ หลักฐานซูมเข้ามาสักนิดได้ไหม นี่ครับของจริงที่อยู่ในหนังสือพิมพ์เมื่อสักครู่นี้อยู่นี่ฮะ นี่ครับเมล็ดเงาะนะครับซึ่งอยู่ในคอของเด็กหญิงนะฮะอยู่ในหลอดลมของเด็กหญิงที่ได้รับการช่วยชีวิตโดยการคีบออกมานะครับโดยทางแพทย์จากทางจุฬา ผมมองดูแล้วปัญหาด้านนี้เป็นปัญหาที่น่าที่จะต้องจัดการและก็พูดคุยกันนะครับสำลักติดแล้วก็ตายไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเลยนะครับวันนี้เราก็ต้องมาพูดคุยกันทำความรู้จักกันโดยสองท่านครับเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะครับช่วยกันทำนะครับเป็นสองท่านในคณะกรรมการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการเยียวยาเนี่ยฮะทำมาตั้งแต่ปี 2546 นะฮะทำมาโดยทางอธิบดีกรมการแพทย์นะครับตั้งสมัยนู้นก็ เห็นถึงเรื่องของปัญหานี้นะครับรวมกลุ่มแพทย์กันนะครับเพื่อที่จะทำเอกสารขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อให้หมอทั่วประเทศนะครับได้รับทราบถึงแนวทางในการจัดการ จะเรียกว่าเป็นตำราแต่แพทย์อ่านชาวบ้านไม่รู้ก็ตายได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาต้องมาพูดกันแบบให้เกิดข้อสรุปนะครับวันนี้สองท่านครับอยู่กับเราวันนี้นะครับท่านแรกครับท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับอาจารย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้ที่ ช่วยชีวิตเด็กเมื่อสักครู่นะครับเป็นกุมารศัลยแพทย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ดุสิตวีระไวยทยะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นผู้ที่ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็หมอทางด้านนี้แหละครับเขาเรียกว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านหูคอจมูกนะครับอาจารย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ Waipoj Chan วิมะเลืองสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้เกียรติกับรายการครับ ต้องถามประสบการณ์เร็วๆร้อนๆก่อนเลยแล้วกันนะครับอาจารย์ดุสิตครับ รายนี้มาให้อาจารย์ได้ช่วยนี่ของเขาเลยใช่ไหมฮะของเด็กหญิงเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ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 ใช่ครับผม
ยุ่งยากอะไรไหมฮะเคสนี้อาจารย์ฮะ
ก็ ของเรามาก็ เม็ดได้ผลไม้นี่ติดเข้าไปสำลักเข้าไปในทางเดินหายใจเนี่ยนะ
ครับ
ฮะก็ตอนที่เข้ามาหาเราเนี่ยก็เขาก็ ใส่มีไอ้หลอดท่อช่วยหายใจแล้วก็มีการช่วยหายใจมาแล้วนี่นะ
หมายถึงโรงพยาบาลต้นทางเนี่ย
ครับผมครับครับ
ช่วยชีวิตเด็กมาแล้วโดยการใส่ท่อหายใจอ๋อครับ
ช่วยชีวิตเด็กมาเรียบร้อยแล้วครับผมครับใช่ฮะฮะฮะ
แต่ว่าเมล็ดนี้ยังอยู่ข้างในเหรอฮะ
เมล็ดนี้ก็ยังอยู่ในหลอดลมอยู่ครับผมฮะ
อ๋อแล้วอาจารย์มาช่วยโดยการ
ครับก็โดยเอาไปวางยาสลบ แล้วก็ใช้กล้องส่องเข้าไปในทางเดินหายใจแล้วก็ใช้
ครับ ครับ
ปากคีบดึงออกมาครับ
อืมครับเดี๋ยวเราคงจะมาเจาะลงรายละเอียดวิธีการจัดการวิธีการช่วยโดยทางแพทย์เป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าคงจะต้องพูดกันกว้างๆสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับว่าปัญหาด้านนี้นะครับเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนอะไรเป็นอย่างไรอาจารย์ Waipoj ครับเจอเยอะไหมฮะรายอย่างนี้
เจออยู่ประจำนะเพราะว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันก็
เหรอฮะ
จะเกิดจากเด็กซึ่งไม่รู้แล้วก็มักจะหยิบ
ครับ
สิ่งที่มันเล็กๆเข้าไปในส่วนต่างๆของร่างกายที่เป็นรูเช่นในจมูกปากแล้วก็หู ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเข้าไปในหูหรือจมูกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรุนแรงเท่ากับเข้าไปในปากซึ่งสามารถจะเข้าไปติดในหลอดลมแล้วก็ทำให้เกิดถึงเสียชีวิตได้ครับ
อืม ครับ อา ครับเข้าจมูกนี่มันก็เข้าได้แต่มันกว่าจะ
ย้อนไปถึงที่หลอดลม
มันยังยากนะฮะเข้าไปในหูนี่ก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ยังยากกว่า มีเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเข้าไปที่หูไม่ค่อยรุนแรงใช่ครับ
<laughs> ไม่ค่อยรุนแรง อาแต่ตรงปากนี่รุนแรงที่สุด
แต่ตรงปากเนี่ยรุนแรงที่สุดเพราะว่าทางเข้าไปในปากเนี่ยมันจะผ่านอยู่จุดอยู่2จุดก็คือทางเดินหายใจ
อืม ครับ ครับ
กับทางเดินอาหาร
อา
โดยเฉพาะทางเดินหายใจเนี่ยจะทำให้เกิดการอุดตัน
ครับ ครับ
แล้วก็หายใจไม่ได้นะครับ
ฮะ ส่วนใหญ่แล้วพอพูดถึงเด็กๆนี่เจอกันในช่วงวัยสักเท่าไหร่ฮะอาจารย์ครับในฐานะอาจารย์เป็นกุมารศัลยแพทย์
ครับ ส่วนใหญ่ก็ในวัยเด็กเล็กนะฮะคืออายุประมาณตั้งแต่6เดือน
ครับ
ขึ้นไปถึงอายุประมาณ3-4ปีฮะจะพบ6 เดือน
หก หกเดือน6 เดือนนี่ยังกินนมแม่อยู่เลยนะฮะ
อ่าฮะใช่
ไอ้นี่ไม่ได้เป็นอาหารที่เด็กจะต้องกินใช่ไหมฮะ
อ่าฮะเพราะเด็กเขาก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้อันไหนเป็นอาหารอะไรเขาอาจจะคลานเคลินไปเจออะไรเขาก็
อ๋อ6 เดือนคือกำลังคลานได้
ครับหยิบใส่ปากเข้าไป
อะฮะนี่ผมพูดเน้นย้ำตรงนี้ให้คุณแม่นะครับที่มีเด็กวัยขนาดไหนอันนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวพูดแล้วผ่านเลยไปไม่ใช่6เดือนวัย6เดือนเป็นเพราะว่าเขาคลานเองเขาไปหยิบคว้ามือเขาพอที่จะคว้าของเข้าไปในปากได้แล้วเหรอครับ
ครับ อาฮะได้แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอาหารกินได้อะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ก็คว้าใส่ปากเข้าไป
6เดือนถึงเท่าไรนะอาจารย์ครับ
ประมาณ3-4ปีเนี่ยเป็นวัยที่พบได้บ่อยที่สุด
6เดือนถึง3-4ปี
3ปีหรือ 4ปี
นะฮะ รายแรกนี่2ขวบก็น่าจะใช่นั่นเสียชีวิตไป รายที่3ที่ผมยกตัวอย่างไปที่กาฬสินธุ์นั่นก็7เดือนก็โอเคนะฮะแต่ราย9ขวบเนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์ช่วยชีวิตเข้ามาอันนี้อยู่ในปกติไหมฮะ
9ขวบก็พบได้แต่ก็จะพบน้อยกว่าน้อยลงฮะ
เพราะเด็กโตแล้ว
เพราะเด็กโตแล้วแล้วเขาก็รู้แล้วว่าอันไหนจะ กินได้แล้วก็เขามีฟันเฟินอะไรเคี้ยวเคี้ยวได้ละเอียดขึ้น
อืม ครับ
ฮะ
อาจจะเผลอเลอ
เผลอเลอ ฮะสำลักเข้าไปได้
อะฮะครับ
แต่ก็มีโอกาสได้เหมือนกัน
มีเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
อาจารย์ Waipoj ครับมีวัยอื่นที่น่าต้องกังวลใจไหมครับเพราะเห็นหนังสือพิมพ์ลงมานี่คนสูงอายุก็มีด้วย
ใช่ครับจริงๆเลยเนี่ยมันมีทุกวัย
นะฮะ ฮะ
วัยเด็กเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กเนี่ยเขาจะถือถึงอายุ15ปี
ครับ
นะถ้าเกิดสมมติเกินกว่า15ปีก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่
ครับ
นะอีกสุดท้ายก็คือวัยส่วนไข้ที่สูงอายุนะ
ครับ
ผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องว่าใส่ฟันปลอมและตัวฟันปลอมเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าติดได้ไม่ค่อยสนิทเนี่ยสามารถจะลงไปในหลอดอาหารหรือว่าหลอดลมได้นะครับ
อืม อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเจออยู่เรื่อยครับฮะ
ได้ยินบ่อยๆนะฮะ แทนที่จะบางทีเขาเอ๊ะฟันปลอมที่เอามาเนี่ยหลายๆคนคิดถึงแท่งใหญ่ๆ
ใช่
จะหลุดเข้าไปอยู่ในคอได้เหรอฮะ
มีครับก็มีเหมือนกันนะฮะบางทีก็หลุดได้แต่ว่าบางทีก็บางคนเนี่ยฟันปลอมที่ใส่เนี่ยไม่ใช่เป็นทั้งชิ้นใหญ่เป็นบาง 2-3 ซี่เป็นฟันปลอมแบบเฉพาะบางซี่เท่านั้นก็มี
อา เฉพาะบางอันแล้วลืมเอาออกอย่างเงี้ยหลุดลงไปได้
ใช่แล้วลืมมาออกฮะทีนี้ฟันปลอมเนี่ยน่ากลัวตรงที่ว่ามันจะมีอยู่2แบบ
อ้อ ครับ
แบบที่เป็นพลาสติกกับแบบที่เป็นตะขอเป็นเหล็กของอาจารย์ทวีสินเคยเห็นไหม
เออๆครับมันต้องเกี่ยวเอาไว้
พวกนี้เนี่ยเวลามันเกี่ยวฮะเวลามันหลุดออกไปแล้วบางทีไปเกี่ยวที่หลอดอาหาร
อา
แล้วก็ทำให้เกิดมีการติดเชื้อหรือว่ามีอาการอักเสบแล้วก็รุนแรงได้ภายหลังเหมือนกัน
โอ้โฮ
ครับอันนี้ก็จะน่ากลัว
อ้าว
ส่วนในวัยกลางคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นพวกกระดูกไก่ก้างปลา เศษอาหารที่ไม่เคี้ยวไม่ละเอียดและติดนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า
ครับ คือบางทีพูดไปกินไปกำลังสนุกสนานดูทีวีกำลังหัวเราะอะไรอย่างงี้มีไหมครับ
มีฮะมีอันนั้นประมาณนั้นเลย
มีเหมือนกันนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ติดคอตายได้เหมือนกัน
ฮะ ด้วยหัวเราะด้วยเนี่ยยังมี
อ๋อเหรอครับครับแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวิธีการที่ตรงนี้เราจะต้องรับรู้กันนะครับหลายๆคนคงจะทราบกันแล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นนาทีชีวิตทีเดียวเพราะว่า มีการกลืนลงไปแล้วก็สำลักขึ้นมาเนี่ยเพราะติดที่หลอดลมอาจารย์ครับตรงนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเด็กมักจะเป็นยังไงมีอาการอะไรยังไงที่เราจะเอาเด็กก่อนดีไหมครับว่าเราจะรู้ได้ยังไง
อาฮะคือว่าก็
ครับ
ประกอบกันด้วย2-3อย่างคืออันแรกก็คือว่าเด็กก็ต้องมีไอ้ วัตถุแปลกปลอมอยู่ในปากนะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอาหารเนี่ยนะ
ครับ
อาหารพวกก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเมล็ดผลไม้
อะฮะอาจารย์ครับ
ถั่วอะไรก็ได้อย่างนี้ก็ได้
ตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับยังไงก็ตามแต่เป็นข่าวขึ้นมาแล้วนะครับผมก็เรียนปรึกษาในเชิงของทางด้านจริยธรรมทางการแพทย์รายนี้คงเป็นข่าวไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นการที่จะล้วงลึกลงไปอะไรเป็นวิทยาทานเพื่อได้รับทราบโดยจะไม่เอ่ยชื่อของน้องเขาด้วยนะครับ เขามีอาการยังไงขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์ไหมครับที่เราจะ ได้รับทราบไว้ก่อนครับ
คือถ้า
รายนี้เขาไปเขาสำลักนี่เขาอยู่กับใครครับ
ครับถ้า typical เลยเนี่ยนะถ้า typical เลยถ้า
ครับ
เนี่ยก็คือว่า มีเม็ดผลไม้มีวัตถุแปลกปลอมเนี่ยอยู่ในปาก
ครับ
แล้วเด็กก็จะต้องมีไอ้ กิจกรรมอะไรสักอย่างเช่นกำลังพูดคุย
อา
หัวเราะหรืออะไรอย่างนี้นะหรือว่าวิ่งเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
หรือว่า แล้วสะดุดหกล้มหรือเพื่อนมา ตบหลังอะไรเงี้ยแล้วเด็กเขาก็จะเฮือกขึ้นมาหายใจ แรงสูดเอาไอ้วัตถุแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปในทางเดินหายใจ
อ๋อหมายถึงว่าตัวเองกำลังเคี้ยวสมมุติว่าเคี้ยวเงาะนี่อยู่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปเม็ดมันยังอยู่ข้างใน
กำลังเคี้ยว แล้ว
แล้วมีเพื่อนมา
ตบหลัง
ตบอยู่ข้างหลังนี่สะดุ้งเฮือกขึ้นมาเออ
หรือว่าพูดคุยหรือหัวเราะอะไรอยู่อะไรเงี้ย ฮะฮะ
อันนี้มันจะเป็นประวัติเลยใช่ไหมครับประวัติที่เขาพาเข้ามา
ฮะฮะถ้าจะ ให้ typical เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
เออ แล้วพอหลุดเข้าไปแล้วเขามีอาการยังไงครับ
หลุดเข้าไปเนี่ยไอ้วัตถุแปลกปลอมเนี่ยมันจะผ่านเข้าไปในไอ้กล่องเสียงเนี่ยนะ
อืม
ก็ เด็กเขาจะมีไอ้ ปฏิกิริยา reflex เนี่ย ทำให้ไอ้กล่องเสียงเนี่ยหดตัวรัดตัว
ครับ ปฏิกิริยาตอบสนองทันที
อ่ารัดตัวทันทีตอนนี้เนี่ยเด็กเขาก็จะหายใจไม่ออกเสียงจะหายไปร้องไม่ออก
รัดตัวขึ้นมา อาการคือ
ฮะแต่ว่าสักพักหนึ่งคือไอ้วัตถุแปลกปลอมเนี่ยมันจะหล่นเข้าไปในไอ้หลอดอาหารแล้วส่วนใหญ่มันก็จะไอ้หลอดลมเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ หลอดลมก่อนเลย
ฮะแล้วก็มันก็จะเข้าไปในไอ้หลอดลมข้างซ้ายหรือข้างขวา
ครับ
ฮะแล้วก็คือมักจะเข้าไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีปอดอีกข้างซึ่งทำให้เด็กหายใจได้คือภายหลังจากไอ้การหดเกร็งตัวของบริเวณกล่องเสียงเนี่ย
อืม อืม
เขาคลายไปแล้วเนี่ยเด็กก็จะกลับมาหายใจเองได้ใหม่
ช่วงระหว่างนั้นเด็กจะทรมานอะไรไหมอาจารย์นะจะรู้สึกอึดอัดหรือว่าจะเขียวไปเลยนิ่งไปเลยหรือว่าทุรนทุราย
อ่า เขา จะ ตัวจะซีดแล้วก็ พูดไม่ออกร้องไม่ออกฮะ
ครับ
ฮะ ไอไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
แต่สักพักหนึ่งมันก็เขาก็จะสามารถหายใจขึ้นมาเองได้
อือฮึ
ตอนหายใจขึ้นมาเองได้เนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ที่คออยู่
อืม
เขาจะพยายาม อาเจียนออกมาพยายามจะ
อือฮึ
ขับมันออกมานะ หรือว่าใช้มือกุมคออะไรเงี้ยฮะ
ครับ ก็จะเป็นภาพที่เข้ามาอย่างนั้นแต่ยังรู้ตัวดีอยู่ส่วนใหญ่ถายังไม่ได้แบบ
อ่าฮะ ยังรู้ตัว้ดี
อุดแบบ
อ่า
ติดหมดเลยอย่างนี้
ถ้ามันไปอุดที่หลอดลมส่วนต้นเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะกั้นทางเดินหายใจอาจจะกั้นทางเดินหายใจ
อือฮึ
เกือบจะสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะทำให้เขาหายใจไม่ออกได้
อืม ครับฮะ ผมว่าถ้าพูดอย่างนี้ต้องขอภาพหน่อยนะฮะเป็นภาพของ
มีภาพไอ้ anatomy
หลายคนคงจะไม่ค่อยรู้เอ๊ะหลอดลมอยู่ตรงไหนหลอดอาหารอยู่ตรงไหนนะฮะมันต่างกันอยู่กันนิดเดียวเองฮะอยู่เรียงกันมาเลยนะครับซึ่งตรงนี้
มีกายภาพ
เป็นหลายๆคนคงจะไม่ค่อยเข้าใจอ้าวเดี๋ยวยังกำลังเตรียมภาพอยู่แล้วกันนะฮะถ้าหลอดลมนี่ฮะเดี๋ยวอาจารย์ Waipoj ช่วยผมสักนิดได้ไหมครับ
ได้ครับ
ฮะ
ก็ตัวหลอดลมเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าลูกศรชี้ที่มาทางด้านหน้านี่ก็เป็นหลอดลมนะฮะ
ครับ
แล้วก็เวลาคนที่กลืนเข้าไปเนี่ยพอเวลาเรากลืนอาหารเข้าไป แล้วก็เศษอาหารเนี่ยถ้าเกิดสมมติกินปกติเนี่ยมันจะเข้าไปทางด้านหลังก็คือเป็นหลอดอาหาร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลามีการกินด้วยพูดไปด้วย
ครับ
ฝาปิดกล่องเสียงเนี่ยไม่